นครราชสีมาหรือโคราช เป็นเมืองที่เปรียบได้กับประตูสู่อีสาน เป็นเมืองที่ยังมีธรรมชาติของป่าเขาสมบูรณ์งดงาม นามว่าเขาใหญ่ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใครๆต่างก็คิดว่าต้องไปเยือนให้ได้สักครั้งหนึ่ง โคราชเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานแต่ครั้งสมัยขอมเรืองอำนาจ ดังปรากฏเป็นศิลปะและวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในสมัยรัชกาลที่ 3 ชาวโคราชมีบทบาทสำคัญในการปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ โดยมีคุณหญิงโมเป็นผู้นำจนสามารถขับไล่ผู้กบฏได้สำเร็จ ต่อมาคุณหญิงโมจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นท้าวสุรานารี เป็นศูนย์รวมความสมัครสมานสามัคคีของชาวโคราช ตราบจนปัจจุบัน
ค่ะท่านผู้ชมคะจังหวัดนครราชสีมานะคะนอกจากจะมีการร้องเพลงชาติไทยที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแล้วนะคะอำเภอต่างๆทั้ง 32 อำเภอก็จะมีการร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกันด้วยนะคะซึ่งในตอนนี้ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศค่ะเตรียมตัวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกันค่ะ
เวลา 18 นาฬิกา
ท่านผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้ขอเชิญพบกับกิจกรรมของจังหวัดนครศรีธรรมราชในเวลาเดียวกันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ